ยังคงต้องจับตานะครับว่าทางตำรวจจะสามารถประสานทางการกัมพูชาพาตัวนายเอกลักษณ์ผู้ต้องหาที่ยิงอดีตสสฝ่ายค้านกัมพูชาเสียชีวิตมาดำเนินคดีภายในประเทศไทยภายในวันนี้ได้หรือไม่นะครับหลังจากที่นายเอกลักษณ์นั้นถูกควบคุมตัวได้ที่เมืองพัตตะบองประเทศกัมพูชาเมื่อวานนี้ หลังจากที่มีภาพยืนยันได้แล้วนะครับว่านายเอกลักษณ์ แพน้อยหรือเอ็มอดีตทหารเรือที่ก่อเหตุยิงนายลิมกิมยาอดีตสสฝ่ายค้านกัมพูชาเสียชีวิตขณะเดินทางมาท่องเที่ยวพร้อมภรรยาบริเวณใกล้เคียงวัดบวรนิเวศเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมาถูกจับได้ที่ตำบลปะเลยสวยอำเภอโมงฤไซจังหวัดพระตะบองขณะแวะรับประทานอาหารหลังพยายามหลบหนีข้ามแดนไปในช่วงคืนวันที่เกิดเหตุ ชุดสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับก็ได้ส่งตำรวจกองบัญชาการ ตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับไปที่กองบัญชาการฝ่ายความมั่นคงของกรุงพนมเปญเพื่อประสานกับทางการกัมพูชานำตัวนายเอกลักษณ์มาดำเนินคดีในประเทศไทยซึ่งหากนำตัวเข้ามาได้แล้วจะต้องถูกควบคุมตัวมาสอบปากคำและพบพนักงานสอบสวนเพื่อแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจเชื่อว่ามีมีบุคคลนะครับที่ร่วมมือเป็นขบวนการซึ่งสันนิษฐานว่ามีบุคคลชี้เป้าอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชายชาวกัมพูชาขณะนี้ออกหมายจับไปแล้วนะครับอยู่ระหว่างการติดตามตัวส่วนบุคคลที่ช่วยเหลือพาหลบหนีขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าตำรวจออกหมายจับใครเพิ่มเติมแต่จากพฤติกรรมการก่อเหตุและการหลบหนีตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอออกหมายจับครับ
ตอนนี้เรามุ่งเน้นในเรื่องของ ติดตามจับกุมตัว คนร้ายมาให้ได้มีใครร่วมขบวนการร่วมกระทำผิดบ้างนะครับส่วนรายละเอียด ไอ้นี่เราก็ไม่ทิ้งนะครับแต่ว่าอยู่ระหว่างการรวบรวม ขั้นตอนต่อไปก็คือมีผู้ใด ร่วมกระทำความผิดบ้าง นะครับก็เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจในการรวบรวมพยานหลักฐานหาผู้กระทำผิดเพิ่มเติมแล้วก็กรณี ผู้ต้องหารายนี้ออกหมายจับแล้วก็ต้อง ติดตามจับกุมตัวมาให้ได้โดยเร็ว
ส่วนภรรยาของนายลิมกิมยาขณะนี้อยู่ในความคุ้มครองและความรักษาความปลอดภัยของตำรวจและมีรายงานว่าในวันนี้ภรรยาและครอบครัวของผู้เสียชีวิตจะเข้ามาติดต่อกับตำรวจเพื่อดำเนินการในเรื่องของนำร่างผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาโดยยังไม่มีข้อมูลยืนยันนะครับว่าจะกลับไปที่ประเทศกัมพูชาหรือประเทศฝรั่งเศสเนื่องจากผู้เสียชีวิตเป็นบุคคลของทั้งสองสัญชาติ ครับคุณพึ่งนภาคุณจิระชาตานะครับมีรายงานว่า ขณะนี้นายเอกลักษณ์เนี่ยอยู่ระหว่างการสอบปากคำอยู่ที่กรุงพนมเปญนะครับแต่อาจจะต้องถูกดำเนินคดีที่ฝั่งกัมพูชาก่อนเนื่องจากหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายก่อนที่ทางการไทยจะประสานตัวเข้ามาดำเนินคดีในประเทศไทยตามหมายจับในข้อหาฆ่าของอดีตสส ฝ่ายค้านของกัมพูชาเสียชีวิตครับถ้ามีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ